ยายดู
ไปดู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 บ้านใหม่พี่บัวขาวกันหน่อยไหมพี่บัวขาวบัญชาเมฆครับพี่คิงปรากฏว่าไปดูบ้านใหม่พี่บัวขาวกันหน่อยไหมพี่บัวขาวบัญชาเมฆครับพี่คิงปรากฏว่าตลอดระยะเวลา10
ค่ะ ค่ะ
ปีในการสร้างบ้านใช้เวลาพอสมควรเลยนะ
โอ้
เสร็จเรียบร้อยก็ถือฤกษ์งามยามดีนะครับทำบุญขึ้นบ้านใหม่แม้คนที่ไปร่วมบุญนั้นแห่ส่องเลขกันเป็นแถวๆเลยครับ
เออ ยายเลขมาละยาย เลขบ้านแกนะมีหลายตัวนี่
นี่แหละครับเป็นบรรยากาศนะครับคุณผู้ชมบ้านที่ใช้เวลาในการก่อสร้างนานเป็น10 ปีเลยแล้วนี่ใครพี่คิงอันนี้
10 ปีก็ซื้อ 102 ยาย
พี่ท็อปหรือพี่ไทยอะ
นั่นแหละเจ้าก็เลย
เออพี่กิ้งเรียกพร้อมกัน พี่ทัพพี่ไทย
โอเคพี่ท็อปพี่ไทย
มาคู่เลย
มาร่วมเป็นสักขีพยานนะครับในการเริ่มงานใหม่อ้าวแล้วนั่นเดี๋ยวนะตบน้ำมนต์เมื่อสักครู่นี้ทำไมตบตรงเป้าแรงจัง
ค่ะ
มีหุ่นพี่บัวขาวอยู่ข้างหน้าด้วยเหรอครับอ้าวพี่บิ้นท่านนี้คือพี่ท็อปนะครับบินบรรลือฤทธิ์เป็นประธานประพรมน้ำมนต์ที่บ้านหลังใหม่แล้วก็มีรูปหล่อพี่บัวขาวตั้งอยู่หน้าบ้านเลยบรรยากาศนี่ชื่นมื่นมากและถ้าจำได้นะพี่บัวขาวเคยเล่นหนังเรื่องหนึ่งทองดีฟันขาว
โอ อืม อา
เรื่องนั้นเนี่ยพี่บินเป็นผู้กำกับ
อ๋อ
หนังฉายไปเมื่อปี 60 โอ้ยสนุกมากเลยพี่บัวขาวบัญชาเมฆนะครับหรือว่าชื่อจริงถ้าเกิดได้ยินเนี่ยอาจจะจำไม่ได้
ค่ะ
ร้อยเอกสมบัติบัญชาเมฆ
เอาเรียกพี่บัวเถอะ
นี่เป็นยอดนักชกขวัญใจชาวไทยขวัญใจเพื่อนบ้านด้วยนะครับถือฤกษ์ดีเมื่อวานนี้
ผู้กองเลยนะ เรียกผู้กองร้อยเอก
17 มกราคม
น่าจะเป็นผู้กองเนาะ
จัดพิธีขึ้นบ้านใหม่ที่สร้างด้วยไม้ทั้งหลังเลยที่บ้านเกิดนะครับบ้านสองหนอง
ร้อยเอกธรรมนัสกับผู้กองธรรมนัส พันเอกก็คือผู้พันนะเนาะ ครับผู้พัน
ตำบลเกาะแก้วอำเภอสำโรงทาบของจังหวัดสุรินทร์ก็มีเพื่อนๆในวงการรวมถึงบรรดาอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็ร่วมยินดีกันชื่นมื่นเลยงานเนี่ยโอ้โห
พอขึ้นมาเป็นพลโทก็เรียก บิ๊กนั่นบิ๊กนี่เห็นไหมล่ะ พันพลโท พันเอกก็เรียก บิ๊กเนาะ สูงสุดแล้วบิ๊กก็คือสูงสุด
อบอุ่นมากฮะ บ้านสวยอากาศดีแล้วก็พี่บัวขาวเนี่ยตั้งใจสร้างมากนะครับบอกว่าวันทำบุญบ้านเนี่ยเป็นวันที่รู้สึกหายเหนื่อยเลยจากการที่ได้อดทนฝึกซ้อมแล้วก็ชกมวยเพื่อสร้างบ้านหลังนี้คิดดูแล้วกันว่าต้องขึ้นกี่สังเวียน
ผู้บังคับบัญชาสูงสุด
โอ้โฮ เยอะมากอะ
กว่าจะสะสมเงินมาสร้างบ้านหลังนี้ได้นะครับตั้งใจให้เป็นบ้านไม้แล้วเป็นไม้ที่ไม่ได้ไม้พิเศษอะไรเลยเป็นไม้ที่หาได้จากท้องตลาดทั่วไปอ้าว
เออ อุ๊ย แต่ว่าเขาดูแบบธรรมชาติเนาะ
ใช่ซื้อจากตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยเอามาปะติดปะต่อกันมาเรื่อยๆใช้เวลาทั้งสิ้น10 ปีกับ2 เดือนนี่นะ
โอ้โฮ
สร้างบ้านไม้ไม่ใช่ถูกๆนะพี่กิ้ง
10 ปีเลยเหรอ?
10 ปีเนี่ยหลังเนี้ย30 กว่าล้านครับ
โอ้โฮ
บ้านไม้เนี่ยแพงกว่าบ้านปูนนะ
อืม
เพราะว่างานไม้เนี่ยคุณผู้ชมเป็นงานฝีมือจริงๆและเป็นราคาก่อสร้างเฉพาะตัวบ้านยังไม่รวมค่าตกแต่งภายในและไม่รวมสวนนะครับบ้านเนี่ย30
ค่ะ
ล้านเนี่ยคุณผู้ชมส่วนเลขที่บ้านผู้สื่อข่าวพยายาม
30 ล้านกับ 30นั่นไง
เดินวนทั้งบ้านเลย
เจอไหม?
อยู่ตรงไหนอะพี่บัว
เออ
หาไม่เจอสักทีเอาหาไม่เจอก็ไม่เป็นไรเข้าใจว่า น่าจะสั่งทำอยู่ยังไม่ได้เอามาติดแต่แอบกระซิบบอกมาบ้านเลขที่39 หมู่ 4 ครับ
394เหรอ
3993แล้วก็มี4เพราะเป็นหมู่ 4 อยู่ที่ตำบลเกาะแก้วอำเภอสำโรงทาบของ
อ๋อ
394
จังหวัดสุรินทร์พอทำบุญขึ้นบ้านใหม่เรียบร้อยแล้วเชื่อว่าหลังจากนี้หัวกระไดไม่แห้งแน่นอน
ค่ะ เออ
คงได้รับแขกกันบ่อยๆอ่ะอยู่ที่ไหนนะสุรินทร์เหรอเมื่อไหร่จะมีโอกาสได้แวะไปเยี่ยมพี่บัวขาวกัน
เออ น่าไปนะคะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับขอให้อยู่เย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรืองต่อไป
สาธุกับพี่บัวด้วยขึ้นบ้านใหม่ขอให้มีแต่อะไรที่มงคลเนาะเขาเป็นบุคคลที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกแบบ
ครับ
พี่เอาสักท่าหนึ่งโชว์หนูหน่อยได้ไหม
เนาะ
เนาะ เออยินดีกับพี่บัวด้วยค่ะ
ครับเริ่มไปดูบ้านใหม่พี่บัวขาวต่อไปดูบ้านใหม่พี่บัวขาวใช้เวลาพอสมควรเลยนะ
อุ้ย อุ้ย
โอ้
เสร็จเรียบร้อยก็ถือฤกษ์งามยามดีนะครับทำบุญขึ้นบ้านใหม่แหมคนที่พาไปดูบ้านใหม่พี่บัวขาวกันหน่อยไหมพี่บัวขาวพาไปดูบ้านใหม่พี่บัวขาวกันหน่อยไหมพี่บัวขาวบัญชาเมฆครับพี่คิง
ค่ะ
ปรากฏไปดูบ้านใหม่พี่บัวขาวไปดูบ้านใหม่พี่บัวขาวไปดูบ้านใหม่พี่บัวขาวกันหน่อยไหมพี่บัวขาวบัญชาเมฆครับพี่
อุ้ย 7996 9618 799618
ค่ะ
คิงปรากฏว่าตลอดระยะเวลา10 ปีในการสร้างบ้านใช้เวลาพอสมควรเลยนะ
7394นี่ 39 394นี่
โอ้
เสร็จเรียบร้อยก็ถือฤกษ์งามยามดีนะครับทำบุญขึ้นบ้านใหม่แม้